นี่ค่ะ เช้าวันนี้ของวันที่ สิบแปด นะคะ พี่อ้อยก็มาทานอาหาร breakfast อยู่ที่ร้าน One Mor Bar นะคะ ก็มาประจำที่นี่นะคะ ในถนนของฝรั่งเขาเดินกันนะคะ ถนนที่พวกฝรั่งเขาอยู่กันนะ เนี่ยค่ะ พี่อ้อยก็มาสั่งอาหารเช้า แต่อยากจะถ่ายรูปอันนี้ไว้เลยนะคะ ว่ากาแฟของฝรั่งเขากินน่ะนะเขาต้องกินแก้วใหญ่แบบนี้ ดื่มแก้วใหญ่ ไม่เหมือนคนไทยแก้วสักกะตีดหนึ่งแล้วก็จิบกันอยู่นั่นนะอันนี้เขาใช้ดื่มเลยนะคะ ใช้ดื่มค่ะนะ เวอร์วังอลังการงานสร้างจริงๆเลย ร้านเนี้ยมาแล้วไม่เคยผิดหวัง อะไรก็อร่อย เพราะว่าคนที่ทำในครัวเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของพี่อ้อยนะคะนะเขาชื่อคุณซิมอยู่ที่เมืองกาญจน์นี่แหละค่ะทำอาหารอร่อยมากค่ะ โดยเฉพาะอาหารฝรั่งฝรั่งเนี่ยนะคะ เธอถนัดนัก เอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ตอนเช้ามาดื่มกาแฟกันค่ะ